กระจังหน้าเนี่ยเป็นรูปดาว มีโลโก้ Mercedes-Benz อันใหญ่เนี่ยมาให้ตรงกลางนี้เลย เวลามันล็อกเนี่ยมันจะปิดเข้าไปเรียบๆนะครับ เวลาเราใช้เราก็แค่กดตรงนี้ ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับ หน้าจอกลางขนาดใหญ่นะไป เนี่ย สวัสดีครับรอน AUTO iRON นะครับ เดี๋ยวนี้จะพามารีวิวนะครับแบบ All New Mercedes-Benz E-Class e220d AMG Line นะครับ ซึ่งราคาค่าตัวของรถคันนี้อยู่ที่ 3,990,000 บาทนะครับ และจะมีอีกรุ่นหนึ่งเนี่ยเป็นตัวท็อปขึ้นมาครับคือ 350e นะครับ ตัวนั้นราคาอยู่ที่ 4,080,000 บาทนะครับ แต่เดี๋ยววันนี้จะพามารีวิวตัวนี้ก่อนเป็นตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็เดี๋ยวรถคันนี้จะมีความน่าสนใจขนาดไหนเนี่ยเดี๋ยวไปรับชมรีวิวพร้อมกันครับ เดี๋ยวมาดูในเรื่องของการดีไซน์ภายนอกก่อนนะครับ ก็ต้องบอกว่าในตัว All New Mercedes-Benz คันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความสวยงามแหละ ถือว่าชอบเลยในระดับหนึ่งนะครับ หน้าตาอะไรดูมีความลงตัวนะฮะตัวนี้ไฟหน้าเนี่ยจะเป็นแบบ LED High Performance แล้วนะครับ รวมถึงตัวกระจังหน้าเนี่ยการตกแต่งต่างๆเนี่ยจะมีลวดลายโครเมียมนะ กระจังหน้าเนี่ยเป็นรูปดาว มีโลโก้ Mercedes-Benz อันใหญ่เนี่ยมาให้ตรงกลางนี้เลย การตกแต่งเนี่ยชายด้านล่างสปอยเลอร์อะไรต่างๆเนี่ยก็ดูสวยดีนะครับ มีโลโก้ตัวตรงฝากระโปรงมาให้ด้วยนี่ฮะ เนี่ยชุดแต่งมีเซ็นเซอร์มีอะไรมาให้ครับคันนี้จะมีกล้องรอบคันมาให้นะครับในตัวนี้ แล้วก็นี่นะครับคันนี้จะเป็นล้ออัลลอยนะขนาด 19 นิ้วนะครับ ก็จะเป็นแบบ 5 ก้านคู่แบบนี้นี่ มีลวดลาย AMG มาให้นะ ขนาดยางก็นะครับ 245/45 R19 นะล้อเนี่ยดูเต็มมากใช้ได้เลย มิติตัวถังคันนี้เนี่ยก็ถือว่ามีความยาวเหมือนกันนะครับ ความยาวเนี่ยประมาณ 4,950 มิลลิเมตรเลยเนี่ย body รถอะไรเงี้ยดูเต็มมาก กระจกมองข้างครับมีไฟเลี้ยวในตัวมีกล้องมาให้ว่าที่บอกไปมีกล้อง 360 องศานะครับ แล้วก็ที่จับประตูมือจะเป็นแบบนี้ละเวลามันล็อกเนี่ยมันจะปิดเข้าไปเรียบๆนะครับเวลาเราใช้เราก็แค่กดตรงนี้ เขาจะเก็บเข้าไป นี่เวลาอยากใช้ก็แตะนะ ก็จะยื่นออกมาอย่างนี้ก็เปิดใช้งานได้เลยนะครับ นี่การตกแต่งอะไรดูดีเลยนะครับ ขนาดถังน้ำมันคันนี้ 66 ลิตรนะครับ ก็ขนาดเนี่ยถือว่าไม่ได้ใหญ่มากนะครับ แต่ระยะทางการวิ่งอะไรเงี้ยถือว่าทำได้ดีเลย เขาเคลมไว้เนี่ย800 โล 1,000 โลอะไรอย่างเงี้ยก็ใครวิ่งทางไกลอะไรต่างๆเงี้ยน่าจะชอบนะครับ นี่การดีไซน์ด้านท้าย ไฟท้าย LED อยู่นะฮะมีการตกแต่งด้วยลวดลายโครเมียมอะไรต่างๆนะนี่พวกสเกิร์ตด้านล่างเป็นสีดำด้านนะครับ มีลวดลายโครเมียมมาให้ ท่อเป็นท่อคู่ใหญ่ ๆ แบบนี้นะ นี่มีเซ็นเซอร์มีอะไรหมด กล้องมองหลังก็จะซ่อนอยู่บริเวณนี้นะครับแล้วเดี๋ยวเนี่ยฮะพื้นที่เก็บของนะฮะ ก็การเปิดท้ายอะไรก็จะเป็นไฟฟ้าหมดแล้วนะฮะพื้นที่เก็บของความจุในตัวของดีเซลเนี่ยจะมากกว่าตัว 350e นะครับตัวนี้อยู่ที่ประมาณ540 ลิตรเพราะว่าในตัว E เนี่ยมันจะมีแบตเตอรี่นะพื้นที่เก็บของมันก็จะเล็กลงใครอยากได้พื้นที่เก็บของเยอะๆอะไรเงี้ยก็น่าจะตอบโจทย์มากขึ้นนะครับ ด้านล่างนะครับก็เป็นเหมือนเก็บอุปกรณ์อะไรครับแต่ก็สามารถเก็บของเล็กน้อยๆได้เพิ่มเติมนะมีที่ปิดมาให้นะนี่ นะปิดท้ายก็ไฟฟ้านะฮะ แล้วก็มาดูการออกแบบภายในกันต่อนะครับก็ถือว่าดูดีเหมือนกันเนี่ยบริเวณคอนโซลด้านหน้าเนี่ยตรงนี้จะเป็นแบบ feeling การจับอะไรเงี้ยดูแบบ soft touch นะเป็นหนังอะไรเงี้ยสัมผัสอะไรเงี้ยดูดีมากเดินด้ายเนี่ยเป็นสีเทานะเนี่ยแล้วก็มี ambient light มาให้เนี่ยตลอดแนวเลยนะครับเนี่ยเป็นทางโค้งนี้เลยก็สวยงามมากแล้วก็ตรงนี้เป็นไฮไลท์เลยนะครับหน้าจอกลางขนาดใหญ่นะรวมถึงมีฝั่งผู้โดยสารตอนนั่งมาให้ด้วยก็เป็นระบบปฏิบัติการแบบ MBUX แล้วนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยหน้าจออะไรเงี้ยสวยงามใช้งานอะไรก็ค่อนข้างจะลื่นครับติดมือคันนี้เนี่ยการกดค่อนข้างจะลื่นเล่นอะไรค่อนข้างจะง่ายหมดนะเนี่ย จิ้มก็โอเคครับนี่ตรงนี้ก็จะเป็นปุ่มควบคุมต่างๆนะเพิ่มเสียงลดเสียงไฟฉุกเฉินอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็นี่ฮะ นี่บริเวณนี้ก็จะมีในตัวของ wireless charge เนี่ยมาให้แล้วก็ Type C คันนี้เนี่ยให้มา6ตำแหน่งเลยรถคันนี้จะอยู่ตรงเนี้ย2จุดในที่เก็บของเนี่ย2จุดแล้วก็จะมีบริเวณด้านหลังเนี่ยอีก2จุดนะครับก็สามารถใช้งานกันได้6ตำแหน่งเนี่ยก็น่าจะเพียงพอการใช้งานแล้วนะครับสำหรับรถแบบนี้นะ แล้วก็เบาะนั่งอะไรเงี้ยก็เป็นปรับแบบไฟฟ้านะครับแล้วก็มี Memory Seat เนี่ยมาให้3ตำแหน่ง พวงมาลัย Multi Function นะครับ feeling การจับอะไรเงี้ยการเดินด้ายดูดีมาก แต่ว่าเราก็จะเห็นในหลายรุ่นนะ Mercedes-Benz พวงมาลัยก็จะเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับหน้าจอแสดงผลขับขี่ปกตินะเป็นแบบดิจิตอลก็น่าจะเห็นในหลายรุ่นเหมือนกันดูดีครับเนี่ยออกแบบมาอะไรค่อนข้างจะลงตัวนะครับนี่ฮะด้านบนนี่ก็ มีกระจกมาให้นะทั้งสองฝั่ง สามารถใช้งานกันได้นะ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับพื้นที่นั่งแถว2นะครับก็
นี่ก็เป็น
ในเรื่องของ headroom กับ legroom เนี่ยก็ถือว่าเหลือใช้งานนะครับเนี่ย legroom เนี่ยเหลือบานเลย headroom ก็เหลืออยู่นะประมาณกำปั้นครึ่งนะครับก็ยังพอนั่งได้ไม่ได้รู้สึกว่ามีความอึดอัดอะไรมากมาย เบาะเป็นเบาะหนังนะสีดำก็มีความนุ่มในระดับหนึ่ง แต่รู้สึกว่าตัวนี้ดูไม่ค่อยนุ่มมากนะครับแต่ว่านั่งอะไรเงี้ยก็ยังสบายอยู่อาจจะแค่รู้สึกว่าในหลังมันตรงเล็กน้อยแค่นั้นเองแต่ถามว่านั่งได้ไหมยังนั่งได้อยู่นะเนี่ยการตกแต่งอะไรเนี่ย ambient light เลยมีมาให้ยาวเลยสวยงามมาก เนี่ย feeling การจับต่างๆแล้วเป็น feel แบบ soft touch นะครับนี่ดูดีเลยแล้วก็มีม่านบังแดดมาให้นะครับนี่ ใครจะใช้งานอะไรเงี้ยก็ ใช้งานกันได้ครับนี่ไม่ใช้ก็ดึงลงปกติได้เลย นี่ ISOFIX แรงต่างมีมาให้นะครับตามปกตินี่แอร์แถว2ก็มีมาให้ที่บอกไป Type C ด้านหลัง2ช่องนี้มีพื้นที่เก็บของ เล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็นี่ ที่พักแขนนะครับก็ ที่วางแก้วน้ำนะฮะ เปิด2 step ก็ใช้งานได้ ใส่แก้วน้ำอะไรก็น่าจะวางได้จริงนะข้างหลังก็มีประมาณนี้นะครับไม่ได้มีอะไรมาก มาครับเดี๋ยวมาลองขับขี่ตัว E-Class e220d กันนะครับก็วันนี้เส้นทางที่เราวิ่งกันเนี่ยเราวิ่งกันมาที่ภาคใต้นะครับตอนนี้เรากำลังจะขึ้นจากภูเก็ตเนี่ยเพื่อไปที่หัวหินกันนะครับวันนี้ก็ได้ลองขับทางไกลกันยาวๆเลยตอนนี้ก็ได้ขับมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับพูดถึงในเรื่องของเครื่องยนต์ก่อนนะครับคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์4สูบนะครับ 2.0 ลิตรดีเซลนะครับก็มีเทอร์โบด้วยแรงม้าเนี่ย197แรงม้าแรงบิดเนี่ยนะครับ440 นิวตันเมตรนะครับแล้วก็มีการทำงานร่วมกับตัว Mild Hybrid นะครับมีแบตเตอรี่เข้ามาทำงานด้วยจับคู่กับเกียร์เนี่ย9 speed นะครับเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับก็สเปคต่างๆเนี่ยพูดมาขนาดนี้แล้วเนี่ย feel ในการขับขี่เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรจะติมากมายนะครับเพราะว่าขับได้ดีอยู่แล้วนะครับด้วยความเป็น Mercedes-Benz ด้วยการวิ่งทางไกลอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ลองขับกันมาสักประมาณ200 โล 300 โลแล้วนะครับตอนนี้ คือมันไม่มีอาการเหนื่อยเลยครับในการที่เราจะวิ่งทางไกลนะอัตราเร่งอะไรต่างๆเนี่ยถือว่าทำได้ดีมากแล้วเขาก็มีโหมดการขับขี่ให้เราเลือกใช้งานกันได้นะครับตามความเหมาะสมนะว่าเราอยากใช้งานในโหมดการขับขี่ไหนถ้าใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปอย่างเงี้ยครับก็อาจจะใช้โหมด Eco นะครับแต่ถ้าวิ่งทางไกลเนี่ยอยากใช้ Comfort หรือว่าโหมด Sport ก็ได้แต่มันจะมีอีกโหมดหนึ่งก็คือ Individual นะครับก็คือปรับการขับขี่ต่างๆเนี่ยตามที่เราต้องการนะเนี่ยมันจะสามารถปรับได้อยู่ที่หน้าจอนะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมด Comfort นะครับที่เราวิ่งกันมาเนี่ยแต่ถ้าอยากลองเป็นโหมด Sport อะไรเงี้ยก็ได้หรือจะลองเป็น Eco เงี้ยก็ใช้งานง่ายครับมีปุ่มนี้เลยสามารถเลือกได้เลยอยากใช้อะไรก็ลองจิ้มกันได้นะครับแต่เดี๋ยวเราจะลองโหมด Comfort กันไปนะ เนี่ย คันนี้จะออกแนว smooth มากเนี่ย ครับเนี่ยเหยียบ ลื่นมาก เครื่องยนต์ดีเซลของทาง Mercedes-Benz เนี่ยค่อนข้างจะทำได้ดีอยู่แล้วนะครับการขับขี่อัตราเร่งมีความลื่นไหล มีความนุ่มนวลมากยิ่งเป็นเกียร์9 speed เนี่ยวิ่งทางไกลอะไรอย่างเงี้ยโอ้โห ขับสนุกเลย แทบจะไม่มีอาการเหนื่อยในการขับขี่นะครับขับได้ยาวๆขับได้เรื่อยๆอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันตอนนี้นะครับจะอยู่ที่ 6.2 ลิตรต่อ 100 กิโลนะครับ ถ้าคิดออกมาเร็วๆเนี่ยก็จะประมาณ 14-15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ ก็ที่ผมได้บอกไปนะคันนี้เนี่ย1ถังเนี่ย800 โล หรือว่า 1,000 โลเนี่ย มีให้เห็นนะครับ ถ้าเติมเต็มถังเนี่ยแต่ที่บอกว่า 800 หรือว่า 1,000 อะไรอย่างเงี้ยก็จะขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับว่า เราใช้งานแบบไหนนะขับเรื่อยๆ หรือว่าใช้ความเร็วเยอะหน่อย ขับซิ่งหน่อย อันนั้นก็อาจจะตัวเลขอาจจะตกลงมา ก็เหลือประมาณ 800 หรือ 700 กว่าอะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไปนะครับเดี๋ยวผมจะลองปรับเป็นโหมดสปอร์ตนะ คือโหมดสปอร์ตเนี่ยมันจะไม่ได้มีอารมณ์ที่เหมือนกระชากขึ้นมาอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ว่า มันจะมีอัตราเร่งที่เร่งได้ดีขึ้น แต่ความเนียนในการใช้เครื่องยนต์มันยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ คือปกติถ้าเราใช้โหมดสปอร์ตอะไรเงี้ยโอ้บางคันนี่แบบจะหลังติดเบาะนะแบบจี๊ดจ๊าดขึ้นมาชัดเจนแต่เนี้ยอัตราเร่งเนี่ยดีขึ้น แต่ยังมีความเนียนอยู่เดี๋ยวมาลองกันนี่ไป เนี่ย ครับ คือมันจะเนียนๆไหล แล้วก็มีเสียงเครื่องเสียงท่อเนี่ยเข้ามาภายในห้องโดยสารเพิ่มเติมนิดนึง แต่ feeling อะไรเงี้ยยังแบบ smooth มากดีมาก คือขับดีจริงๆคันนี้การเข้าโค้งอะไรต่างๆวันนี้เส้นทางที่เราลองกันเนี่ยให้ความมั่นใจกับเราได้ 100% เลยครับ ซึ่งผมชอบมากๆเรามั่นใจเรารู้สึกว่าเราเนี่ยสามารถที่จะ control รถได้นะโดยไม่รู้สึกว่ามีอาการย้วยหรือยวบยาบอะไรอย่างนี้นะครับ คือทำออกมาเซ็ตน้ำหนักอะไรต่างๆเนี่ยได้ดีเลย Paddle Shift ก็มีให้เล่นนะครับสำหรับใครที่อยากจะเล่นเกียร์เล่นอะไรนะครับ สมมุติว่าเป็นเส้นทางขึ้นเขาลงเขาอะไรเงี้ยอยากใช้งานอะไรเงี้ยก็สามารถใช้งานกันได้ ในเรื่องของการเก็บเสียงต่างๆนะครับ เสียงลมเสียงภายนอก พอใช้ความเร็วสูงๆนะครับ สมมุติว่าในช่วงสัก 120 แล้วอะไรเงี้ยก็ยังถือว่า เงียบมาก เข้านิดเดียวครับคือถ้าผมว่าถ้าเสียงลมจะเข้าหนักๆคงต้องแบบ คือคงต้องขับเร็วเลยครับอาจจะต้องไป 105 106 อะไรเงี้ยถึงเสียงลมหรือว่าเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยจะเข้ามาครับ แต่ว่าจุดสังเกตของรถ Mercedes-Benz ในรุ่นนี้นะครับ เท่าที่ผมลองมาในตอนนี้เนี่ย ผมรู้สึกว่าการขับขี่เนี่ยมันสนุก แต่มันเหมือนในเรื่องของพื้นที่นั่งแถวหลังอะไรเงี้ยเหมือนที่ผมพานั่งไปเมื่อกี้ มันจะ ดูไม่ได้แบบสบายมากเหมือนแต่ก่อนแล้วมันดูเหมือนมันเน้นในเรื่องของ คนขับมากขึ้นการขับขี่เนี่ยสนุกมากขึ้นแต่ว่าในความนิ่มของเบาะความสบายของรถอะไรอย่างเงี้ย มันดูจะลดน้อยลงแต่ว่าสำหรับใครที่ซื้อคันนี้ไปแล้วขับเองใช้งานเองอย่างเงี้ยอาจจะชอบวันนี้นี่คือขับได้เพลินๆจริงๆนะแทบจะไม่ได้รู้สึกว่าแบบเหนื่อยหรืออย่างนี้เลยคือผมขับมาเนี่ยวันนี้มี partner มาด้วย1คนนะครับ คืออารมณ์แบบวันนี้คือเหมือนแย่งกันขับคันนี้ คือขับดีมากจริงๆเรื่องแอร์เรื่องอะไรต่างๆก็ เย็นนะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรในเรื่องนี้ ก็เปิดสัก 24 23 อะไรเงี้ย ใครขี้ร้อนหน่อยก็แอร์เนี่ยก็ถือว่าเอาอยู่และในตัวนี้ใช้งานสามารถสู้แดดเมืองไทยได้นะ อันนี้ก็เป็นภาพรวมในการขับขี่นะครับ เดี๋ยวพอเราถึงที่หมายแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะไปสรุปภาพรวมกันอีกทีหนึ่งครับ มาสรุปภาพรวมกันนะครับ หลังจากได้ลองขับกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ในเรื่องของการขับขี่อะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าไม่น่าจะมีปัญหาอะไรนะครับสำหรับตัว All New E-Class คันนี้เนี่ย ในเรื่องของอัตราเร่ง อัตราสิ้นเปลืองน้ำมันในการขับขี่ทางไกลต่างๆเนี่ย ถือว่าทำออกมาได้ดีมากนะครับ และแน่นอนว่าราคาของเขาเนี่ยก็มีการปรับราคาเนี่ยลดลงเนาะทำให้การเข้าถึงต่างๆ การจับต้องอะไรเงี้ยมันซื้อได้ง่ายขึ้นเนาะทั้งในตัวที่เป็นดีเซลแล้วก็มีตัว Plug-in Hybrid ที่เป็น 350e นะครับ ก็สำหรับใครที่สนใจเนี่ยก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนี่ยเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยผมจะพาไปรีวิวรถรุ่นอะไรกันอีกเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย